สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube วันนี้มาดูของแปลกครับซื้อมา ร้อยกว่ารูปีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รูปีก็ร้อยรูปีก็ประมาณทักสามสิบสามบาท นะครับ อยู่ที่ประเทศเนปาลนะครับ นี่ตรงห้องพัก เห็นเหนือ ยอดไม้มาหน่อยนั่นภูเขามัชชาปุเรนะครับภูเขาหิมะ นี่ครับ ผลิตไหนผลิตในเนปาลเนี่ยที่ลลิตปู ก็ตรงเมืองปาตันนะครับในกาฐมาณฑุ coconut อะไรนี่ก็ปิดทับ coconut slice มั้งครับก็คือหั่นเป็นชิ้นๆแว่นๆ ก็หั่นเป็นชิ้นแว่นๆมาอย่างนี้มา ไม่ได้มีปรุงรสไม่ได้มีเกลือไม่ได้มีน้ำตาลไม่ได้มีเครื่องปรุงอย่างอื่นเลยครับ ถ้ากินเนี่ยต้องกินอย่างเงี้ยเพื่อความบันเทิงนะครับผมว่า อืมนี่เป็นอะไรที่ ไม่อร่อยอย่างยิ่งครับ ลองดูแล้วไม่ไหวครับ ถึงกับต้องคายทิ้ง เป็นอะไรที่แปลกมากครับ ผมเลยไม่รู้ว่าแล้วตรงนี้มีเปลือกแข็งๆมาด้วยนี่สไลด์จริงๆนะ คือเอาไอ้ นี่ออกมามะพร้าวแล้วก็ไปร่อนกะลาออกนะครับแล้วก็ สไลด์นี่เป็นวงอยู่นะครับเนี่ย ปุ๊บๆแล้วก็อย่างนี้จริงๆครับ ใส่ในถุงพลาสติกมาก็หืนๆหน่อย ตามสไตล์มะพร้าวอ่ะ เหมือนมะพร้าวที่จะไปคั้นเอาน้ำมันนะฮะ แล้ว ที่เขาทำน้ำมันมะพร้าวอ่ะเอาอย่างเงี้ยมากิน ก็แปลกดีครับ ซื้อมาเนี่ยห้าสิบกว่าบาทเนี่ย ก็คงจะไม่ทานนะครับ ไปที่ไหนก็เจออะไรแปลกๆต้องลองครับต้องลองกินได้กินไม่ได้เนี่ย ต้องลองก่อนนะฮะบางคนบอกกลัวกินนั้นไม่ได้กลัวกินนี้ไม่ได้ลองหรือยังครับลองก่อนครับอันไหนกินไม่ได้ก็ไม่กินครับ อันไหนบางทีเราจะต้องลอง ไป สามสี่ เที่ยวถึงจะกินได้แต่อันนี้คิดว่าคงจะไม่ได้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเจอประสบการณ์อะไรก็มาฝากกันครับผมสวัสดีครับ